สวนสาธารณะ เฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษานะครับตรงสะพานพระรามเก้า เข้ามาจากถนนพระรามที่สามนะครับ วิ่งเลย สวนไปนิดนึงนะครับจะมีที่จอดรถเสียค่าจอดสามสิบบาทนะครับ เป็นร้านอาหารร้านกาแฟข้างๆนะปกติเขาจะเข้าให้ ให้มาจอดได้แต่ทีนี้มันมีไซต์ก่อสร้างสะพานพระรามเก้าแห่งที่สองนะครับ ก็เลยจอดไม่ได้ตรงนั้นมาเดินชมสวนกันครับตอนเที่ยง มาตอนกลางวันก็ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับอากาศดีอยู่ อากาศค่อนข้างวันนี้มีลมครับวันนี้มีลม มีห้องน้ำสาธารณะให้บริการครับ คือเป็นสวนหย่อมนะครับไม่ใช่สวนสาธารณะใหญ่ เป็นสวนหย่อมแต่ว่าก็ ร่มรื่นดีครับ เรามาเดิน ชมวิวแล้วกันนะครับ ตอนเที่ยงวัน แดดแจ๋เลย เคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ทำคลิปขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวลองมาดูอีกทีว่าคืบหน้าไปถึงไหนเราจะมาถ่ายตรงใต้สะพานพระรามเก้าแห่งที่สองที่มีงานก่อสร้างอยู่นะครับว่า ไปถึงไหนแล้วเพราะว่ามาตอนนั้นสะพานยังไม่เชื่อมกันนะครับตอนนี้เชื่อมเรียบร้อยหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ วิวสวยอยู่นะครับ อันนี้คือสะพานพระรามเก้า คู่กันแล้วนะครับแห่งที่หนึ่งสีเหลืองๆแห่งที่สองยังไม่ได้ทาสีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน สะพานพระรามเก้า สวนหย่อมตรงนี้สร้างมาพร้อมๆกับสะพานพระรามเก้านะครับ สะพานพระรามเก้าเป็นสะพานที่ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสะพานเป็นส่วนหนึ่งของทางด่วนเฉลิมมหานครสายดาวคะนองท่าเรือช่วงที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามีลักษณะเป็นสะพานชนิดขึงและนาบเดี่ยวเปิดให้บริการประชาชนเมื่อวันที่ห้าธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบจำได้ครับผมเคยมาร่วมงานวันเปิดสะพานอยู่ครับ ปีสองห้าสามศูนย์เข้ามากรุงเทพใหม่ๆ ผมเดินตอนเที่ยงวันแบบนี้แดดก็จะแรงหน่อยนะครับ แต่อากาศดีครับร่มรื่นดี ต้นไม้ใหญ่เพราะว่าตรงนี้ สร้างมานานแล้วครับสวนหย่อมพระรามเก้ามีไซต์งานก่อสร้าง ปกติตรงนี้จะเป็นที่จอดนะครับเลี้ยวก็ไปจอดใต้ สะพานครับ ตอนนี้ เข้าไม่ได้แล้วครับ มีไซต์งานก่อสร้าง อยู่ใต้สะพานครับ ดูต้นงิ้วต้นนี้ครับ ใครจะปีนต้นงิ้ว มาครับงิ้วป่า งิ้วแดงงิ้วปง ต้นงิ้วป่าครับสูงลิบเลย เดี๋ยวไปดูความคืบหน้าของสะพานพระรามเก้าแห่งที่สองกันครับ มี เล่นเด็กอยู่ตรงนี้นะครับ ใต้ต้นหูกระจงเนี่ย เดินออกมาถึงตรงนี้ก็จะมาถึงริมแม่น้ำมีรั้วกั้นอยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะตกน้ำ เราก็จะได้ถ่ายมุมนี้ว่า สะพานพระรามเก้าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับ มาเที่ยวก่อนนี้ตรงกลางสะพานตรงกลางแม่น้ำยังไม่เชื่อมกันตอนนี้เชื่อมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เชื่อมกันหมดเรียบร้อยแล้ว ฝั่งโน้นที่เห็นลิบๆคือสะพานภูมิพลครับ ช่วงข้ามคลองลัดโพ สะพานภูมิพลหนึ่งสองนะครับ นี่คือสะพานพระรามเก้าครับมุมนี้ ที่เห็นฝั่งโน้นตึกสูงๆคือธนาคารกสิกรไทยสำนักงานใหญ่เขตราชบูรณะครับ พาเพื่อนๆมาเดินดูวิวสวยๆแล้วกันนะครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงนี้ใครจะเอาปลาเอาอะไรมาปล่อยก็เข้ามาปล่อยได้นะครับ ตรงนี้ มีที่ให้ปล่อยปลานะครับ สำหรับใครอยากเอาสัตว์น้ำอะไรมาปล่อยตรงนี้ สะพานพระรามเก้า แห่งที่สองก็คู่ขนานกันขึ้นมานะครับ เสาสีเหลืองๆคือสะพานพระรามเก้าอันเก่านะครับ ส่วนสีเทาๆคู่กันยังไม่ได้ทาสียังไม่เลี้ยวเสร็จ คือสะพานพระรามเก้าแห่งที่สองครับ สร้างคู่ขนานกัน ดูมุมนี้นะครับ มุมนี้ก็จะเป็น ที่จอดเรือของ เรือเก็บกวาดขยะในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับสำนักงานกรุงเทพ มีเรือเก็บกวาดขยะในแม่น้ำเจ้าพระยาจอดอยู่มุมนี้ครับ เรือตักขยะของกรุงเทพนะครับ เป็นสวนหย่อมเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มากแต่ก็ร่มรื่นดีครับ เพราะว่า ตรงนี้สร้างมานานแล้ว ตั้งแต่ปี สามสิบนะครับ ตอนนี้ หกสิบหกแล้วก็สามสิบกว่าปีแล้วครับ โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ลุงมิตรพาตะลอนทัวร์มาที่สวนหย่อมใต้สะพานพระรามเก้าครับผม เคยมาหลายครั้งแล้วแหละเคยทำคลิปขึ้นไปก็หลายครั้งแล้วครับ พาเพื่อนๆมาเดินดูบรรยากาศแล้วกันครับว่า มัน ร่มรื่นดีไหม มาชมบรรยากาศสะพานพระรามเก้าครับ ทั้งแห่งที่หนึ่งและก็แห่งที่สองก่อสร้าง คู่ขนานกันไปนะครับแห่งที่สองใกล้แล้วเสร็จแล้ว มุมนี้ก็จะเห็น ธนาคารกสิกรไทยสำนักงานใหญ่นะครับ เอาเพื่อนๆมาเดินชมวิวแล้วกันครับ บรรยากาศใน สวนหย่อมด้านหลังก็จะเห็นเป็นคอนโดที่อยู่หลังโฮมโปรพระรามสามครับที่จอดรถต้องไปจอดเลยออกไปหน่อยนะครับเลยสวนไปนิดนึงเสียค่าจอดสามสิบบาท เพราะว่าเมื่อก่อนนี้มันจอดรถได้ตรงใต้สะพานแขวนนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันมีไซต์งานก่อสร้างก่อสร้างสะพานพระรามเก้าแห่งที่สอง ก็เลยไม่ให้จอดรถครับ เราก็ต้องเอามาจอดเลยไปหน่อยมีร้านอาหาร ร้านอาหาร อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ครับอยู่อยู่อยู่ถัด อยู่รั้วติดกันเลยครับกับไอ้สวนหย่อมเนี่ยเสียค่าจอดสามสิบบาทครับ เพื่อความสะดวก อ่ามาดูวิวครับ สะพานพระรามเก้าแห่งที่สอง ก็ก่อสร้างใกล้จะแล้วเสร็จแล้วครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเดินชมวิวครับ แม่น้ำเจ้าพระยา ตรงใต้สะพานพระรามเก้าครับ สวนหย่อม ของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วนะครับสะพานพระรามเก้าหรือสะพานแขวนสะพานขึงแล้วแต่จะเรียกนะครับ อันนี้มีโครงการก่อสร้างแห่งที่สองคู่กันอยู่ครับ ที่เห็นตึกสูงๆคือธนาคารกสิกรไทยสำนักงานใหญ่เขตราชบูรณะนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงนี้น้ำกำลังดีครับไม่ขุ่น น้ำไม่ขุ่นครับ มีปลาขึ้นเยอะเลย ปลาสวาย ปลาสวายขึ้นเยอะเลยครับ สะพานพระรามเก้ายอดเสากลางแม่น้ำครับ มาหลายครั้งแล้วครับ อยู่ใกล้ๆ เมื่อก่อนนี้ที่จอดรถสะดวกสบายครับจอดใต้สะพานได้เลยแต่ตอนนี้ มีแคมป์คนงานก่อสร้างสะพานก็เลยจอดไม่ได้ครับต้องไปจอดในที่ ร้านกาแฟร้านอาหารนะครับ เสียค่าจอดสามสิบบาท ร่มรื่นดีนะครับเหมาะสำหรับพาเด็กๆมา เล่น ของเล่นอยู่ตรงนี้นะครับ ใต้ต้นหูกระจงเนี่ยครับ มีของเล่นอยู่ตรงใต้ต้นหูกระจงนี่ครับให้เด็กๆพาเด็กๆมาเล่นกันนะครับ ผู้ใหญ่ก็เดิน กินบรรยากาศกินลมชมวิวอยู่ในสวนนี่นะครับสวนหย่อมนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะครับสวน เล็กๆพื้นที่ไม่ใหญ่ครับ แต่ว่าต้นไม้ร่มรื่นเพราะว่า ก่อสร้างมานานนะพร้อมๆกับสะพานพระรามเก้าครับ เพื่อนๆมาเดินชิล เดิน บรรยากาศตอนกลางวันแต่ก็ไม่ค่อยร้อนนะครับ แดดไม่ร้อน เพราะว่าอยู่ใน สวนสาธารณะต้นไม้เยอะ เหมาะที่จะมาเดิน ทอดน่อง พักผ่อนนะครับ ต้นหูกระจงร่มรื่น เดิน ไม่ทันจะเหนื่อยหรอกครับแป๊บเดียวก็รอบละ เพราะว่าไม่ได้ใหญ่มากครับ พาเพื่อนๆมาเดิน รับอากาศบริสุทธิ์สูดโอโซน ในสวนหย่อม นะครับ สวนหย่อมเล็กๆแต่ว่าต้นไม้โตหมดละ สวนเฉลิมพระเกียรติหกรอบในหลวงรัชกาลที่เก้าตรงสะพานพระรามเก้า ซึ่งตอนนี้มีโครงการก่อสร้างแห่งที่สองอยู่นะครับตรงที่จอดรถใต้สะพานที่เคยจอดได้ก็ <laughs> จอดไม่ได้เลยครับที่ตั้งของแคมป์ก่อสร้าง แล้วก็ เจ้าหน้าที่ก่อสร้างอยู่ตรงนั้นครับ เราก็มาจอดที่ร้านอาหารข้างๆนะครับ เสียค่าจอดสามสิบบาท แล้วก็เข้ามาเดิน ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เดินแป๊บเดียวก็รอบแล้ว แต่ว่าก็ร่มรื่นดีครับอาจจะไม่ได้สวย ใหญ่เหมือนสวนลุมหรือว่าสวนหลวงรเก้าแต่ว่าร่มรื่นครับ ร่มรื่นดี ข้อ เสียก็คือที่จอดรถหายากแค่นั้นแหละต้องเสียค่าจอด สวนลุมก็ต้องเสียค่าจอดเหมือนกันนะครับ ชั่วโมงละตั้งยี่สิบบาทนะครับสวนลุม ตรงนี้ก็ สามสิบบาทจอดยาวไปเลย เป็นร้านกาแฟร้านอาหารอยู่ข้างๆสวนนี่แหละครับ ก็สะดวกสบายดีอยู่พอสมควร มาเดินทอดน่องรับอากาศ บริสุทธิ์ในสวนหย่อมนะครับ กลางวันกลางวันแบบนี้ก็ยังไม่ค่อยร้อนเลยครับ ต้นพยอมต้นยางนา อันนี้งิ้วป่าครับต้นนี้ สูงใหญ่เลยครับงิ้วป่าต้นนี้ เวลาออกดอกน่าจะแดงไปทั้งต้นนะครับน่าจะสวย งิ้วป่าเวลาออกดอกจะเป็นสีแดงใบร่วงหมดต้นยางนา ก็อายุน่าจะร่วมๆสามสิบปีแล้วครับยังโตได้เท่านี้ ต้นยางนาครับตรงกลุ่มนี้ อายุน่าจะพอๆกับตอน เริ่มสร้างสวนใหม่ๆก็สามสิบกว่าปีขึ้นไปแล้วครับยังโตได้แค่นี้ ต้นยางนาครับ กลุ่มต้นยางนาครับมุมนี้ ต้นไม้ใหญ่นะครับทางด้านนี้ โอเคครับผมโอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้พามาเดินสวนสาธารณะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้เดินไปเดินมาก็เริ่ม หอบแล้วครับ เดี๋ยวเราเดินกลับกันไปที่รถนะครับ เดิน รอบเดียวก็ รู้สึก หมดแรงแล้วครับ ถึงจะไม่ใหญ่โตแต่ว่าเดินเมื่อยเหมือนกันโอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ เราก็เดินกลับครับ เดินหาทางออกก่อน Happy Love มุมนี้นะครับ เดินกลับไปที่รถครับ จอดรถไว้ข้างสวน แดดเริ่มแรงแล้วครับ ถึงจะไม่ร้อนถึงจะมีลมแต่ว่าเดินไปเดินมาก็เริ่มเหนื่อยเหมือนกันนะครับอากาศมันแบบนี้ ต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ โอเคนะครับผมวันนี้พาเพื่อนๆมาเดิน ชมบรรยากาศในสวนหย่อม จะเรียกว่าสวนสาธารณะก็ได้นะแต่ว่าเล็กๆสวนเฉลิมพระเกียรติหกรอบในหลวงรเก้าของเราตรงใต้สะพานพระรามเก้าครับ เอามาเดินชมวิว เดินรับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปว่าจะพาตะลอนทัวร์ไปที่ไหนนะครับถ้ามีจังหวะมีเวลาจะพาเพื่อนๆไปเดินเที่ยวสถานที่แปลกๆใหม่ๆบ้างนะครับละแวกนี้แหละครับ งานเราแบบนี้ โอเคนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมนะครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ แล้วก็เดินออกมาจากสวนแล้วก็ไปขึ้นรถครับ รถจอดอยู่เลยสวนมานิดนึงนะครับทางเข้าสวนมานิดนึง เพราะว่า ตรงที่เคยจอดได้ใต้สะพานมันกลายเป็นแคมป์ก่อสร้างมาแล้วครับ ที่จอดรถนะครับ สำหรับใครที่มาสวนหย่อม ใต้สะพานแขวนพระรามเก้าแล้วไม่มีต้องมาจอดในนี้นะครับ มีที่จอดรถนะครับสามสิบบาทครับ เสร็จแล้วก็ไป โอเคครับเพื่อนๆ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ